สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ มาพ้อกันอีกคือเก่าครับ มีปัญหาเรื่องไห้ไก่ครับมื้อนี้ เลยสิมาฉีดยาครับ เราก็ได้ตัวยา เซฟวินเนาะครับเนาะเซฟวิน85นี่ครับ ให้หลายครับไก่อยู่ ไอ้ เล้าไก่ผมอยู่หม่องปล่อยเนาะครับเนาะ พื้นที่ปล่อยไก่ นี่ครับ กำลังผสม เซฟวิน85ครับ นี่ครับเราก็กำลังสมยาอยู่นะครับ ยาตัวนี้ใส่ดีครับผมใส่มา ตลอดครับ ฉีด หายเลยบรรยากาศยามค่ำๆครับ ตะวันกำลังสิตกดินไก่กำลังสิเข้านอนครับเลยมาฉีดไว้ นี่ครับ ให้หลายครับน้ำเสานี่แม่นหมดครับนี่ ทางไก่ที่เฮ็ดไว้นี่แม่นหมดครับ นี่ครับเดี๋ยวเราสิมาฉีดข้างนอกก่อนครับเดี๋ยวเข้าไปข้างใน ปั๊มเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศยามค่ำๆครับ ใครมีปัญหาเรื่องให้ไก่ครับตัวนี้เอาอยู่ครับ ในเหล่านี่เข้าไปบ่ได้เลยครับ แตกออกมา อย่างคักครับผม นี่ครับ เอาสิมาเบิ่งกันครับ เอ๊ะ แถวๆนี้ ใหญ่ถือไข่ด้วยครับถือไข่อะน้ำ ไปถือไข่กับเน่าครับ น้ำต้นเสาครับ นี่ครับ ข้างในน้ำ ตัวแม่กกน่ะฉีดใส่ไปเลย อยู่ในห้าง นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นคอกด้นแล้วครับตั้งแต่เริ่มเฮ็ดใหม่ๆ พ่อได้เอาไว้ให้ไก่ พักครับ นี่ครับ น้ำเสาน้ำข้างบนหัวตัวนะ นี่ครับพ่อก็ฉีดแบบนี้ปั๊มฉีดไปครับ สำหรับคอกไก่น้อยๆเนาะครับเนาะมันก็สิใส่ เครื่องปั๊มน้อยๆ แต่ว่าคันคอกไก่ใหญ่ๆเราก็ เป็นตัวฉีดยาฆ่าหญ้าครับ เซฟวิน85ครับเอาอยู่ครับ นี่ครับ ก็ได้ให้น้องที่ทำงานครับมาซอย ยามมื้อแลงก่อนไก่ ผมสิฉีดเวลา ค่ำๆเนาะครับเนาะก่อนไก่เข้านอน เวลาไก่เข้านอนไก่มันไปนอนก็สิได้ออกจากไก่นำครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเขาไปฉีดข้างในกันต่อครับ ขนาดตรงนี้บ่ค่อยนอนนะครับไก่แค่มัน มาฟัก ซื่อๆครับให้นี่เข้าไก่บ่ได้เลยครับหลายแฮง นะครับใครมีปัญหาเรื่องให้ไก่ครับตัวนี้เอาอยู่ครับ เซฟวิน85แล้วเอาไปฉีดข้างในกันครับ ไฟเฮาก็ติดเรียบร้อยแล้วครับ บรรยากาศยามแลงๆ ส่วนมากบ่ค่อยได้ลงมา ปานใดครับมีแต่มาให้ข้าวแล้วก็ กลับออกไปเนาะครับเนาะพอดีเข้ามาเมืองไก่มาเมือง เห็นไห่มันหลายครับเลยมาถ่ายเมือง สำหรับใครมีปัญหาเรื่อง ไห่ไก่หลายๆครับ ลองเมืองครับตัวนี้ เซฟวิน85เอาอยู่แน่นอนครับมื้ออื่นเกลี้ยงครับผม น้ำทรงน้ำซอนี่จับบ่ได้เลยครับเนี่ยจับนี่พึบขึ้นหมดครับ ตามมือตามแขนนี่ นะครับตรงนี้ก็เป็นที่นอนไก่นะครับ เป็น คอนนอนมัน เวลาฉีดก็น้ำเสาน้ำหูนั่นหยังฉีดให้หมดด้วยครับ เราได้ฉีดแล้วก็ฉีดให้มันทั่วๆมันสิได้หายขาดนะครับ แต่อีกดนอยู่ครับที่นี่ก็ฉีดได้ฉีดอีก ฉีดเทื่อเดียวอีกดนครับ หลายเดือนอยู่ครับกว่ามันสิกลับมาอีก นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ของปล่อยไก่ครับผม ก็จะเป็นปลาเป็น นะครับ มีปลา ปล่อยไก่ สำหรับไก่ที่ อนุบาลแล้วเนาะครับเนาะทำวัคซีนแล้วผมก็สิเอามาปล่อยนี่แหละครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ มีแต่ปลาตัวนี้มันสิธรรมชาติ ไก่มันสิใหญ่เร็วครับ ยามมื้อแลงก็สิ เปิดไฟให้ กันยุงเนาะครับเนาะ ไก่ก็สิสมบูรณ์ครับ ไก่แทบสิบ่ตายเลยครับเอามาปล่อยนี่คันหมาบ่กัด ตัวนี้ก็เฮ็ดกันหมูครับหมูเข้า กันหมูกันหมา คันหมาบ่เข้านี่บ่ตายครับ ในห้างไก่ฉีดหรือบ่ ในห้างไก่ ฉีดใส่ แม่มันเลย ใหญ่แต่ถืกแต่ไข่นั่นล่ะ ฉีดบางๆในไก่ก็ฉีดบางๆ ฮังไก่เราก็ฉีดใส่ได้เด้อครับ ฉีดใส่บางๆเอา มันได้กินมันก็กระโดดออกแล้วครับ นี่ครับ ฉีดเปียกเลยครับ ไก่ก็สิสมบูรณ์ครับ บ่ถืกไข่ขึ้นก็สิสมบูรณ์ครับ รอด 90% ครับ รอด เอามาปล่อย คันหมาบ่เข้า ช่วงนี้หมาบ่มีครับ บ่เห็นหมา สิรอดหลายอยู่ครับปีนี้ สำหรับใผสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ คาดว่าปีนี้สิหลาย เพราะว่าปีก่อนนี่หมาลงหลายหลายครับ ปีนี้น่าสิหลาย เพราะอยู่ข้างนอกก็หลายครับ ไก่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวสิพากันฉีดยาให้แล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิกลับขึ้นไปพักผ่อนกันแล้วครับ ฝากกดติดตามช่องน้องอาชีนำครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ